อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในบทที่ 3 การวัดความยาวนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ สำหรับภาพที่แล้วนะคะ เราได้เรียนไปแล้วในเรื่องของอะไรเอ่ยเราได้เรียนไปแล้วในเรื่องของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะเราได้รู้จักการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรซึ่งการวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นเซนติเมตรเราอาจวางเครื่องมือวัด เริ่มที่ศูนย์หรือไม่เริ่มที่ศูนย์ก็ได้ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะหัวข้อวันนี้การวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะเรามาดู จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียนจะต้องสามารถวัดและบอกความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะการวัดความยาว เป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะเราก็จะมีอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมคะคืออะไรเอ่ยเราก็จะมีไม้เมตรในการวัดความยาวเข้ามาช่วยนะคะเด็กๆไม้เมตรเนี่ยเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือในการบอกความยาวเป็นเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักไม้เมตรก่อนว่าไม้เมตรเนี่ยเป็นยังไง ไม้เมตรก็จะเป็นเครื่องมือวัดที่มีหน่วยเป็นมาตรฐานก็คือสามารถบอกความยาวเป็นเซนติเมตรและเมตรนะคะไม้เมตรของเราก็จะยาวกว่าไม้บรรทัดนะคะเหมาะสำหรับการวัดและบอกความยาวที่มากกว่า30เซนติเมตรนะคะเด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าไม้บรรทัดของเรา1อันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความยาวสูงสุดที่30เซนติเมตรนักเรียนคิดว่ายาวหรือสั้นเอ่ย ไม่ยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ สำหรับ บนไม้เมตรนะคะเด็กๆที่ขีดแรกที่ตัวเลข ที่ขีดแรกจะมีตัวเลข0หรือไม่มีตัวเลข0ก็ได้นะคะแต่ละช่องเล็กก็จะมีตัวเลขกำกับเป็น2 3ไปจนถึง100นะคะเรามาดูกันต่อเลย เราจะสังเกตเห็นบนไม้เมตรนะคะมันก็จะแบ่งเป็นช่อง แบ่งเป็นช่องใช่ไหมคะเด็กๆที่มีระยะห่างเท่าๆกันเลย100ช่องเล็กก็คือ0ไปจนถึง100นะคะ โดย1ช่องเล็กเนี่ย1ช่องเล็กๆเนี่ยจะมีความยาวเท่ากับ1เซนติเมตรนะคะดังนั้นเราก็จะได้ว่าไม้เมตรเนี่ยมีความยาวเป็นจนถึง กี่เซนติเมตรคะ100เซนติเมตรใช่ไหมคะหรือ1เมตรนะคะเด็กๆดังนั้นนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรนะคะเด็กๆอันนี้ก็คือ1เมตรหรือเท่ากับ100เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ ถ้าเราต้องการรู้ว่ากระดานดำยาวเท่าไหร่ เราจะใช้เครื่องวัดอะไรเอ่ยเราจะใช้ไม้บรรทัดหรือไม้เมตรคะเด็กๆเราจะใช้ ไม้เมตรนะคะเดี๋ยวเราจะมาวัดความยาวและบอกความยาวของกระดานดำกันเลย เรามาดูกันเลยนะคะเราสามารถบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆนะคะอาจบอกเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ บอกเป็นเมตรและเซนติเมตรเรามาดูกันนะคะเด็กๆวิธีการวัดความยาวของกระดานดำนะคะเด็กๆเด็กๆก็วางอะไรคะวางไม้เมตรทาบบนกระดานดำ ให้ตัวเลข0เนี่ยหรือขีดแรกบนไม้เมตรตรงกับปลายขอบกระดานดำด้านหนึ่งนะคะเมื่อสุดปลายของไม้เมตรใช่ไหมคะ เมื่อสุดปลายของไม้เมตรตรงนี้เราก็จะทำเครื่องหมายหรือ ขีด เพื่อแสดงว่าความยาวจากตรงนี้ไปตรงนี้มีความยาวเท่าไหร่เอ่ย มีความยาว100เซนติเมตรหรือ1เมตรใช่ไหมคะเราสามารถบอกได้หรือยังว่ากระดานดำ มีความยาวเท่าไหร่บอกได้หรือยังคะ ยังไม่สามารถบอกได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ยังไม่ได้ สุดขอบกระดานดำเลยเพราะฉะนั้นเรา ก็จะมีการวัดครั้งที่2นะคะเด็กๆวัดครั้งที่2เหมือนเดิมเลยเราก็วางไม้เมตร ต่อจากที่เราทำเครื่องหมาย ต่อจากที่เราทำเครื่องหมายตรงนี้ใช่ไหมคะเมื่อสุดปลายเช่นเดิมเลยค่ะเด็กๆก็ทำเครื่องหมายขีดไว้เพื่อแสดงว่า อะไรคะ ความยาวอีก100เซนติเมตรหรือ1เมตรนั่นเองบอกได้หรือยังเอ่ยว่ากระดานดำเนี่ยยาวเท่าไหร่บอกได้หรือยังยังบอกไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเรายังวัดไม่หมดเลยเราก็จะมีการวัดอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆเราก็จะวางไม้เมตรต่อจากที่ทำเครื่องหมายตรงนี้ครั้งที่2เมื่อกี้ ใช่ไหมคะเมื่อสิ้นสุด ปลายเมื่อสิ้นสุดความยาวของกระดานสิ้นสุดความยาว ของกระดานดำแล้ว ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ มันไปตรงกับตัวเลขอะไรคะบนไม้เมตรมันไปตรงกับตัวเลข80บนไม้เมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อสิ้นสุดแล้วเราก็จะอ่านความยาวนะคะของกระดานดำจะได้เป็นอะไรเอ่ยจะได้เป็นนี่1เมตรใช่ไหมคะ อีกกับอีก1เมตรและกับอีก80ใช่ไหมคะ1เมตรกับ1เมตรเป็นกี่เมตรคะเด็กๆเป็น2เมตรใช่ไหมคะและ80เซนติเมตรนั่นเองนะคะดังนั้นจะได้เป็นความยาวของกระดานดำจะเป็น2เมตร80กับอีก80เซนติเมตรนั่นเองนะคะหรือจะเท่ากับ280เซนติเมตรเพราะว่า1เมตรมันเท่ากับเท่าไหร่คะ100ใช่ไหมคะบวกกับอีก100และบวกกับอีก80ใช่ไหมคะจะเป็น208จะเป็น280เซนติเมตรนั่นเองนะคะเด็กๆพอจะมองภาพออกไหมเอ่ย ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ เรามาดูกันต่อ เรามาดูกันต่อจะเป็นการวัดอะไรคะเด็กๆจะเป็นการวัด อะไรคะตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ เป็นการวัดตู้แล้วก็วัดพัดลมตู้เย็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็พัดลมเรามาดูตู้เสื้อผ้าก่อนเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆเหมือนกับกระดานเลยเราก็จะต้องวางไม้เมตรเป็นยังไงคะ ไม้เมตรเป็นยังไงถ้า ไม้เมตร ให้ทาบลงไปบนอะไรคะตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ ให้ตรงกับปลายของตู้เสื้อผ้าด้านหนึ่งใช่ไหมคะหรือข้างล่างเนี่ยเป็นจุดปลายนะคะเราก็วางเลย วางไม้เมตรเลยนะคะเมื่อสิ้นสุดปลายของไม้เมตรตรงนี้ได้เท่าไหร่ ได้1เมตรใช่ไหมคะ เราก็เป็นยังไงคะ ยังไม่สุด ขอบตู้เลยใช่ไหมคะเราก็จะวางไม้เมตรครั้งที่2นะคะ พอสุดขอบของตู้ ตรงกับตัวเลขอะไรคะเด็กๆตรงกับตัวเลข90นั้นหมายความว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยสูงเท่าไหร่ ตู้เสื้อผ้าสูง1เมตรกับอีก90เซนติเมตรใช่ไหมคะ เรามาดูพัดลมพัดลมก็เช่นเดียวกันเลยเราก็วางไม้เมตรเหมือนเดิมเลยในการวัดเมื่อสิ้นสุดของ ของ ปลายเมื่อสิ้นสุดปลายของไม้เมตรเราก็ทำเครื่องหมายใช่ไหมคะ ยังไม่สุด ยังไม่สุดเลยพัดลมนะคะยังไม่สุดขอบพัดลมเลยเราก็จะต้องวัดครั้งที่สองพอเราวัดครั้งที่สองสุดขอบของพัดลมใช่ไหมคะเมื่อสิ้นสุดความยาวของพัดลมแล้ว ให้เราอ่านดังนั้นจะตรงกับตัวเลขอะไรคะ กับตัวเลข15ใช่ไหมคะดังนั้นพัดลมเนี่ยสูง1 เมตรใช่ไหมคะ กับอีก10กับอีก15เซนติเมตรนะคะเรามาดูตู้เย็นตู้เย็นก็เช่นเดียวกันเลยค่ะตู้เย็นเราก็จะวางไม้เมตรเหมือนเดิมเลย วางไม้เมตรเสร็จแล้วเมื่อสุดขอบปลายของไม้เมตรเราก็ทำเครื่องหมายไว้ แต่ยังไม่สิ้นสุดความยาวของตู้เย็นใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีการวัดครั้งที่สองใช่ไหมพอเราวัดครั้งที่สองปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ปรากฏว่าเป็นไง ตรงกับเลขอะไรคะ ตรงกับเลข50พอสิ้นสุดความยาวของตู้เย็นแล้วเนี่ยมันไปตรงกับตัวเลข50บนไม้เมตรหมายความว่าตู้เย็นเนี่ยสูง1เมตรกับ50เซนติเมตรใช่ไหมคะดังนั้นเราสามารถบอกความยาวของสิ่งต่างๆเป็นเมตรและ เซนติเมตรได้นะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาช่วยกันบอกความยาวของอะไรบ้างเอ่ย เข็มขัดใช่ไหมคะไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นก็คืออันนี้ต่อไปไม้กวาดด้ามยาวและก็ไม้พลองเรามาดูเข็มขัดก่อนเข็มขัดมีความยาว เท่าไหร่คะ10ไหม ไม่ใช่นะคะเข็มขัดมีความยาว1เมตรกับอีก10เซนติเมตรใช่ไหมคะต่อไปไม้ถูพื้นมีความยาว ไม้ถูพื้นปลาย ของไม้ถูพื้นไปตรงกับเลข30หมายความว่า30เซนติเมตรไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ไม้ถูพื้นจะมีความยาว1เมตรกับอีก30เซนติเมตรต่อไปเป็นไม้กวาดข้อที่3เป็นไม้กวาดด้ามยาวไม้กวาดด้ามยาวมีความยาว เท่าไหร่คะเด็กๆ1นี่1เมตรกับอีก90เซนติเมตรใช่ไหมคะสุดท้ายไม้พลองไม้พลองมีความยาว มีความยาว 1 เมตรกับอีก50 เซนติเมตรนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเด็กๆสามารถบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆนะคะอาจบอกเป็นเมตรหรืออาจบอกเป็นเมตรและเซนติเมตรได้นะคะ สำหรับคาบนี้นะคะคุณครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเรามาเจอกันคาบหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันคาบหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไป ทำในแบบฝึกหัดนะคะเพื่อฝึกนะคะเพื่อฝึกแล้วก็เพิ่มความเข้าใจให้เราด้วยค่ะเจอกันคาบหน้าค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์